สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงของเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ประจำราศีพฤษภกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่หมอกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า การเงินจะมีการที่ต้องเสียให้กับเรื่องการเดินทางเนาะยานพาหนะก็ได้ หรือว่าจะเป็นค่าโดยสารอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางเยอะเป็นพิเศษนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพ จะต้องระวังที่อาจจะป่วยเนาะ แล้วเราต้องเอาเงินไปดูแล เรื่องสุขภาพ หรืออย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้หรือแฟนเราก็ได้อะที่เราจะต้องเสียเงินให้กับเขาเนี่ยในเรื่องสุขภาพอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีการที่จะต้องเสียเงินให้กับงานอะงานอะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นสำคัญหรือมันเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไรแบบนี้ หรือสมมุติจะซื้อรถซื้อบ้านอะมันเป็นแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลย เสียเงินหลายอย่างเหมือนกัน แต่เราก็สามารถคุมมันได้นะแต่แค่ต้องเหมือนวางแผน ลำดับขั้นดีๆ
ของเรานะในช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าคิดกับการใช้เงินมากขึ้น คืออาจจะด้วยมีนู่นมีนี่ต้องจ่ายเนาะแบบที่เราแบบไม่ได้ plan ไว้อะเราก็จะเริ่มใช้เหตุผลในการใช้เงิน เรารู้สึกว่าจะเริ่มมีการแบบอยากจะเก็บเงินหรืออยากจะทำเงินเพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะยังเก็บไม่ได้ในตอนนี้อะนะแต่ว่าก็เริ่มคิดกับมันแล้วในเรื่องของการเงิน
มาการงานจะมีการที่จะต้องทำงาน นานขึ้น อาจจะนั่งนานขึ้นอยู่กับที่มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ รวมถึงการที่ต้องใช้โซเชียลมีเดีย หรืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการทำงานนะ ได้เกี่ยวข้องกับทางไกลการติดต่อสื่อสารอะไรแบบเนี้ยเยอะมากขึ้นด้วย หรือว่าการที่จะต้องคุยกับคน คอยประสานคอยติดต่ออะไรแบบนี้ เราก็จะมีการที่เราจะกลับมาสนใจหรือใส่ใจโฟกัสกับงานมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะก้าวหน้ากว่านี้ อยากจะไปไกลกว่านี้ ก็เลยเต็มที่ อาจจะยังไม่ได้ ลงมือทำเต็มที่ขนาดนั้น แต่ความรู้สึกความคิดของเรามันคือแบบเอ้ย กลับมาโฟกัสและอยากจะทำอะไรแบบนี้เพื่อพัฒนาตัวเองก้าวไกลขึ้น
อืมเออของเราเนี่ยพอพูดเรื่องของนั่งเนี่ยของเราก็ขึ้นทั้งสามใบเลยนะว่าเป็นการที่นั่งนานนั่งนานทำงานนานขึ้นแบบหลังขดหลังแข็งเลยอะในช่วงเนี้ยของทำงานแบบใจจดใจจ่อกับงานในช่วงนี้เนาะมันก็จะมีทั้งความรู้สึกที่แบบเอ้ยสบายสบายชิวๆทำได้แล้วพอทำไปนานๆนานๆแม่งก็จะรู้สึกแบบเบื่อขึ้นมาซะงั้น
หรอ
รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบทำงานกับตัวเองเยอะอะในการแบบนั่งแล้วก็อยู่กับงานหรือว่าถ้าไม่นั่งเนี่ยก็คือจะอยู่กับงานนั้นอะอยู่นานๆนานๆอะในช่วงเนี้ยการงานเนาะ
โอเคต่อไปเรื่องการเรียน จะมีการที่จะต้องเรียนเราจะต้องใช้ทางโซเชียลเหมือนกัน หรือการติดต่อ อะไรแบบเนี้ยผ่านทางออนไลน์เนาะจะต้องคุยกันเยอะขึ้นแต่การคุยกันอ่ะจะต้องดูดีๆนะอาจจะต้องคุยแล้วก็ไปคุยใหม่เพราะไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยหรือคุยกันแล้วสื่อสารผิดพลาดได้จะมีการคุยแล้วคุยกันเยอะเป็นพิเศษเลยอ่ะรวมถึงอีกอย่างนึงมันคือในเรื่องของการที่เราจะต้องทำงานร่วมกับใครหรือกับเพื่อนเราเองเนี่ยแหละแล้วมันอาจจะมีการงอนกันได้เว้ยงอนกันคุยกันแล้วไม่เข้าใจหรืออีกอย่างนึงนะเพื่อนกันอ่ะแต่มองกันเป็นคู่แข่งอ่ะไอเรื่องเรียนก็ดูรับมือได้แต่ไปดันไปปวดหัวเรื่องคนอ่ะ
เออถามว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่จะเริ่ม หาความชัดเจนให้ตัวเองกำลังเลือกอยู่อะกำลังเลือกอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของการเรียนเนาะเรารู้สึกว่าเขาอะแบกรับความคาดหวังของพ่อแม่เอาไว้เยอะในเรื่องของการเรียนของครอบครัวหรือของคนอื่นอะเขารู้สึกว่าเขาเป็นแบบเป็นคนที่ทุกคนอะต้องการให้เขาเป็นคนที่ดีที่สุดอะไรแบบนั้นอะแต่ว่าเขาอันเนี้ยเขาคิดในมุมที่ดีนะ ว่าเขาก็อยากที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าเออเขาทำได้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีความรู้สึกกดดันแต่เขารู้ว่าครอบครัวก็คาดหวังให้เขาแบบเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เขาก็จะรับสิ่งนั้นไว้เขาก็เลยอยู่ในช่วงของการเลือก แล้วก็เริ่มที่จะออกไป มองหาอะไรที่มันใช่อะไรใหม่ๆไม่ได้อยู่ที่เดิมและเริ่มหาช้อยให้ตัวเองมากขึ้นในช่วงนี้แล้วเออ
ต่อมาเป็นเรื่องความรักเริ่มจากคนโสดกันก่อนเนาะคนโสดอ่ะ จะเป็นช่วงที่เฮ้ยทุ่มเทความรักนะหรือว่ามองหาความรักหรือแบบอยากมีใครสักคนอะไรแบบนี้โอ้เราก็ ถามว่ามีไหมมีแต่มันอาจจะต้องดูไปอันเนี้ยคือยังไม่ได้จะฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่แต่คือมันมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นอาจจะเป็นมิตรภาพหรือว่า มีอะไรก็นึกถึงกันช่วยเหลือกันอะไรแบบเนี้ยก็เลยต้องบอกว่าตอนนี้มีคนให้เรารู้สึกดีรู้สึกสบายใจก็ค่อยๆดูกันไป
เออใช่ในช่วงเนี้ยเป็นช่วงของการแบบมองหาเหมือนว่าตัวเองอะแบบเบื่อกับบรรยากาศเดิมๆและที่ต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบมองหาอะไรใหม่ๆอยากจะมีความสัมพันธ์เออแล้วคนเนี้ยก็คือมีคนเข้ามาจริงๆนะแล้วเขาอะก็ชอบความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ เป็นการเหมือนกับสามารถแชร์ประสบการณ์กันได้อะคนที่เข้ามาอาจจะเป็น เด็กกว่าเพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยแชร์หรืออยากได้คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้เพื่อที่จะแบบมีการแชร์ประสบการณ์อะไรกันเกิดขึ้นและคราวเนี้ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างจริงจังเหมือนกันนะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะมองไปถึงอนาคตเลยอะว่าอยากคบกันนานอยากคบกันนานๆอะไรแบบเนี้ยอยู่ก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็โอเคอยู่นะก็ลองดู
จริง เรารู้สึกว่าครั้งเนี้ยเขาก็ดูไม่ได้รีบร้อนด้วยอะคืออยากสร้างความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อายุห่างกันจริงนะคือแบบมีคนนึงจะมากคนนึงจะน้อยอะไรแบบเนี้ยส่วนคนมีแฟนคนมีแฟนอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะตรงข้ามกันนิดนึงคือมันเครียดอะมันดูกดดันหรือว่ามีการทะเลาะกัน ทะเลาะแบบรุนแรงหรือคุยกันแล้วหักหาน้ำใจกันเสียความรู้สึกมากๆอะไรแบบเนี้ยแอบรู้สึกได้เลยว่าอันนี้คู่เวรคู่กรรมกันปะวะอะไรแบบเนี้ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ลังเลไม่มั่นใจจะเอายังไงดีตัดสินใจไม่ได้อ่ะอึดอัดมาก
ใช่ของเรามีเรื่องลังเลตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันเว้ยเออเป็นแบบไพ่แบบกำลังเลือกกุญแจเนาะถ้าไม่ใช่เลือกในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นแบบเวลามีปัญหาอะไรอะทั้งสองคนนะไม่สามารถที่จะจัดการได้เลยเว้ยมันไม่ support กันมันแก้ปัญหาไม่ได้มันเหมือนแบบเอาแล้วเธอจะเอายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาในความสัมพันธ์นี้จนเรารู้สึกว่าแบบเออมันเหมือนมันเข้าไม่ถึงอะ มันแก้ไม่ได้ มันเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยังทำงานกับความสัมพันธ์ไปอยู่นะ ยังไม่ได้คิดจะเลิกหรืออะไร แต่รอดูต่อไป แต่ว่าช่วงเนี้ยก็จะมีความรู้สึกในเรื่องของการเลือกการไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพเนาะสิ่งที่ต้องระวังเลยอ่ะคืออาการเกี่ยวกับปวดหัวหรือความดันอะไรแบบนี้เนาะรวมถึงอาหารการกินด้วยที่จะต้องระวังเป็นพิเศษนะว่าจะเป็นทั้งอาหารทั้งน้ำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะอาจจะกินเราเจอแบบอุ๊ยร้อนลวกได้อะไรแบบนี้เนาะแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของอากาศภูมิแพ้ฝุ่นควันต้องระวังให้ดีเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ
สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ คือตอนเนี้ยมันมีเหมือนว่ามันมีปัญหาอะไรเข้ามาเว้ย มีปัญหาเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบหาทางออกไม่ได้ แต่จริงๆอ่ะมันมีทางออกของมันอยู่แล้ว เออมันมีทางออกของมันอยู่แล้ว แต่ว่าเราอ่ะเหมือนคิดอยู่คนเดียวอ่ะคิดเครียดกังวลอยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกว่ามันคงแก้ไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นแต่จริงๆอ่ะมันมีทางออก ก็ให้ใจเย็นๆอย่าไปมองด้านลบอย่างเดียวก็ต้องมองด้านบวกด้วย
โอเคจ้ะอันนี้ก็ครบถ้วนแล้วเนาะสำหรับราศีพฤษภวันนี้ก็ไปแล้วเนาะเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะบ๊ายบาย